สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมกับจัน ฑาลนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเรื่องราวข่าวสารวันนี้ครับอัปเดตเรื่องราวของทีมชาติไทยกันสักหน่อยหลังจากมีการเข้าแคมป์วันนี้นะครับเป็นวันแรกแล้วก็รายงานตัวเป็นวันแรกทีมชาติไทยถือว่ามาครบนะฮะขาดเพียงแค่ปรเมศ อาจวิไลจากจูบิโลอิวาตะเท่านั้นนอกนั้นก็ครบครันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสุภโชคสารชาตินิโคลัสมิเกลสันชนาธิปสงกระสินหรือตัวที่มาใหม่ก็มากันครบแล้วอย่างอิลัสสันหลนครั้งนี้ติดทีมมาแบบเซอร์ไพรส์สุดๆแอนโทนีฮัสซันบอกว่าเหตุผลที่เรียกรายนี้นะฮะคือแกมีเหตุผลที่เรียกทั้งหมดเลยนะอธิบายมาเป็นรายบุคคลสันหลนเนี่ยติดตามมานานทั้ง U23 สโมสรมีคุณภาพ speed และพาบอลไปข้างหน้าได้ดีนี่คือเหตุผลครับแกยอมรับว่าได้ติดตามใน U23 ด้วยแล้วก็สโมสรด้วยส่วนแต่ละคนนะฮะที่แฟนๆเคลือบแคลงอย่างเช่นชินพัฒน์ลีออเนี่ยเขาบอกว่านักเตะคนนี้ได้เจอการซ้อมกับบรรยากาศสโมสรระดับท็อปและก็มี character ที่เหมาะสมกับทีมในขณะที่ปรเมศเนี่ยไม่ได้ลงทำไมถึงเรียกนะแอนโทนีตอบชัดว่าได้อุ่นเครื่องกับจูบิโลต่อเนื่องและก็ช่วยยกระดับทีมชาติไทยได้และเป็นคนสำคัญส่วนทางด้านของเควินดีรมรัมนะก็เป็นแบ็คธรรมชาติที่เติมเกมรุกได้ดีพาบอลและครอสไปในแดนของคู่ต่อสู้ซึ่งตัวของเควินดีรมรัมวันนี้ก็มาเช่นเดียวกันไม่มีถอนแล้วครับรอบนี้ถ้าถอนก็บันเทิงกันเลยทีเดียวเชียวเควินมาพร้อมหน้าพร้อมตาครับแล้วมาด้วยรอยยิ้มที่แจ่มใสเพื่อจะโชว์ศักยภาพว่าฉันไม่ได้อยากถอนเหมือนกับที่เขาบอกครับว่าแฟนบอลไทยเนี่ยมักจะเข้าใจผิดว่าเขาไม่อยากเล่นทีมชาติครั้งนี้แหละเขาจะโชว์ศักยภาพหลังจากที่ไปโดดเด่นในลีกของมาเลเซียมาแบบยึดตัวหลักแน่นๆคนเดียวเลยวันนี้เควินมาถึงแล้วแอนโทนีฮัสซันบอกต่อว่านี่คือสไตล์ที่เป็นแบ็คธรรมชาติหลายสิ่งสามารถทำได้ในเกมรุกนี่คือสาเหตุหลักที่เลือกเข้ามาร่วมทีมในครั้งนี้ตัวของแอนโทนีฮัสซันอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพราะเป็นความรับผิดชอบในการเตรียมแผนเตรียมทีมรวมถึงสภาพจิตใจตามแผนคือการเดินทางไปศรีลังกาเนี่ยจะต้องปรับช่วงเวลาการซ้อมให้ตรงกับเวลาแข่งขันแน่นอนว่าในรอบคัดเลือกเอเชียนคัพระยะเวลาไม่ใช่ข้ออ้างในการแข่งขันตัวเขาได้เตรียมแผนซ้อมไว้แล้วเพื่อปรับสภาพให้คุ้นชินเป้าหมายหลักคือต้องการขึ้นนำก่อนและ control เกมตลอด 90 นาทีอย่างที่ทราบว่าเวลาเตรียมตัวก็ค่อนข้างน้อยการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างฉุกละหุกผู้เล่นหน้าใหม่สำคัญเลยนะหลักๆคือเขาต้องการที่จะเพิ่มจำนวนผู้เล่นเกมรุกนั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องมีแบ็คแค่3คนในตอนแรกและเพิ่มจำนวนกองหน้าขึ้นมาฉะนั้นเชื่อกันว่าเขาจะเน้นเกมรุกในการเจอกับศรีลังกาก็ต้องติวเข้มเรื่องของเกมรับด้วยนะครับเพราะว่าเราปรับเปลี่ยนสไตล์กระทันหันก็อาจจะกดดันเองเหมือนกันอีชีเป็นบอลรัดกุมไม่ได้ก็ไม่เสียนะฮะค่อยๆนวดไปเรื่อยต้องดูว่าฮัดสันจะท้าชนตั้งแต่แรกเลยไหมซึ่งอย่าลืมว่านักเตะศรีลังกาก็มีความแข็งแรงนะเป็นผู้เล่นต่างชาติโอนสัญชาติมากันเยอะฮัดสันฝากต่อครับเรื่องของฟุตบอลเจ็ดสีที่เขาได้มีโอกาสไปชมติดขอบสนามเขายอมรับว่าน่าทึ่งมากพยายามดูวัฒนธรรมและก็เบื้องหลังของทั้งสองสโมสรที่ผ่านเข้ารอบชิงก็มีเรื่องราวที่น่าประทับใจก่อนหน้านี้ก็ได้มีโอกาสดูกรมพละและฟุตบอลเยาวชนก็เห็นแฟนบอลจำนวนมากที่เข้ามาเยอะโดยความกระหายต่อการแข่งขันและทีมที่มีหลายคนเชียร์สูงมากไม่มีที่ไหนในโลกเลยที่มีแฟนบอลเข้าชมจำนวนมากขนาดนี้อย่างฟุตบอลเจ็ดสีที่เพิ่งเกิดขึ้น นี่คือเหตุผลที่เขารักประเทศไทย คนไทยรวมถึงแฟนบอลไทย แต่คนเหล่านี้เชื่อมั่นและสนับสนุนอะไรบางอย่างก็พร้อมจะสนับสนุนนักกีฬาได้อย่างเต็มที่เขาก็ต้องพูดกับนักกีฬาในที่ประชุมครับว่าอย่างแรกเลยต้องมีทัศนคติและก็เป้าหมายที่ชัดเจนเพื่อไปในทิศทางที่ดีขึ้นพยายามเอาความเชื่อมั่นกลับมาตัวเขาเป็นชาวต่างชาติต้องเรียนรู้วัฒนธรรมไทยในการสัมผัสและมีส่วนร่วมกับประสบการณ์นี้ก็ฟังจากพ่อใหญ่ฮัดสันแกพูดเนี่ยก็เป็นไปตามที่นักฟุตบอลพูดเอาไว้นะนักฟุตบอลมักจะพูดเรื่องของจิตวิทยาของฮัดสันเป็นคนพูดมีหลักการซึ่งก็อย่างที่เห็นว่าชี้แจงรายละเอียดนักเตะแต่ละคนก็ต้องให้โอกาสทำงานนะครับในเมื่อมาทำงานให้กับทีมชาติไทยแล้วต้องรอดูผลว่าเขาจะรวมทีมนี้ให้แกร่งแค่ไหนพอดูตามขุมกำลังก็ถือว่าแน่นพอสมควรขาดแค่ธีรศิลป์แดงดาตัวของธีรทรก็มาแล้ววันนี้นะฮะได้สัมผัสกับบรรยากาศเก่าๆที่มีเจชนาธิปหรือสารัชอยู่เย็นเป็นบรรยากาศที่เขารู้สึกอบอุ่นใจนะฮะแต่นักข่าวก็ไปถามธีรทรฮะเฮ้ยธีรทรคุณเข้ามาวันแรกการทำงานกับฮัดสันมีปัญหาหรืออะไรต้องปรับปรุงหรือเปล่านักข่าวก็ช่างไปถามฮะธีรทรก็เลยตอบฮะเข้ามาวันแรกอย่าเพิ่งมีปัญหาเลยครับ <laughs> คือถ้าแกตอบไปโอ้มีปัญหาอะไรอีกโอ้โหเป็นประเด็นอีกเพราะว่าอย่าลืมว่ามีคนจ้องจะเล่นธีรทรอยู่แล้วนะหลายประเด็นฮะประเด็นโจนาธานไปแล้วรอบหนึ่งธีรทรบอกอย่าเพิ่งมีปัญหาเลยครับวันแรกนะฮะเนี่ยต่อไปยังไงก็เป็นข่าวฮะถ้าธีรทรตอบโอ้ปัญหาก็อย่างเช่นอย่างงู้นอย่างนี้ดราม่าแน่นอนโค้ชก็เพิ่งเข้ามาคือถ้าสังเกตเวลาพี่อุ้มสัมภาษณ์นะแกจะนิ่งขึ้นเยอะกว่าเดิมแล้วก็พูดแบบนอบน้อมนะครับว่าแกก็เหมือนเป็นหน้าใหม่เลยอะเพราะว่าหายไปนานจริงๆก็ต้องบอกว่าชุดนี้มีความหลากหลายนะฉะนั้นต้องปรับจูนแต่ละวัฒนธรรมของแต่ละคนเข้าหากันมากๆอย่างชนาธิปสงกระสินตอนนี้พยายามละลายพฤติกรรมของจูดเบลนะมาแรกๆจูดเบลก็โอเคนะไม่ได้ตึงอะไรมากนะฮะเป็นระดับนักเตะจากอังกฤษนะฮะระดับอะคาเดมี่เชลซีท็อตแนมฮอสเปอร์มาก่อนแต่ว่าโดยส่วนตัวที่ดูตามภาพนะต่างๆเบลก็ดูนอบน้อมดีฟังนะตาเป็นประกายนะมาถึงคุยกับแอนโทนีฮัสซันแอนโทนีก็ลูบหัวไปหนึ่งกลุ่มเอาบอกว่าเขาเชื่อมั่นนะในตัวของจูดเบลนี่ฮะซ้อมไม่มีปัญหานะฮะไปอยู่กับเราลูกครึ่งมิเกลสันเควินนะธนวัฒน์ผู้มีวัฒนธรรมจากต่างแดนอยู่แล้วหรือว่าเบนเดวิดนะก็พร้อมพูดคุยด้วยเราก็ได้เห็นรอยยิ้มของจูดเบลในวันแรกแต่เอาตรงจูดนี่โคตรมีสง่าราศีเลยมาดแบบผู้มากด้วยบารมีนะลงสนามถ้ายิงได้นี่โอ้โห โคตรเท่เหมือนกับที่เจบอกว่าเจนี่พยายามละลายพฤติกรรมจูดเบลอยู่นะพยายามปรับตัวเข้าหาจูดเบลนะเขาก็ทำหน้าที่ดีนะฮะเป็นรุ่นพี่ที่คอยเชื่อมรุ่นน้องเข้าหากันแล้วก็ทำให้บรรยากาศภายในทีมมันดีหน้าที่เขาไม่ใช่แค่การลงไปสั่งการในสนามในฐานะกัปตันหรืออะไรก็ตามแต่หน้าที่เขาคือการสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีเช่นกันนะไม่ว่าจะคนไหนฮะกับทุกคนอย่างน้อยชนาธิปทำให้พวกเขาเหล่านั้นเบาใจขึ้นได้บ้างอย่างเขาเจอจูดเบลเนี่ยดูแล้วโคตรสนิท
Welcome bro. Yeah, really handsome bro. Welcome bro. Yeah, really handsome bro.
นี่ฮะในคลิปชนาธิปบอกว่า Welcome bro very handsome bro ยินดีต้อนรับครับเพื่อนน้องชายใช้สรรพนามแบบสนิทคุ้นเคยกันคุณหล่อมากจริงหล่อเท่หล่อเท่หล่อเท่หล่อจริงๆว่ะเพื่อนเป็นการทักทายนักกีฬาที่เพิ่งมาถึงแล้วก็ทำให้เขาสบายใจขึ้นแล้วก็มีการตบอกชนาธิปครับชนาธิปก็เอ้าเอ้าเอ้าแบบ feel เฮฮานะครับ feel อบอุ่นจูดเบลคงมีความสุขที่ได้ร่วมทีมชาติไทยในครั้งนี้อยู่ที่ว่าลงไปฮะจะโคตร handsome กว่านี้ถ้าโชว์ผลงานดีฮะอาจจะไม่ได้ใช่การจบสกอร์นะการเก็บบอลเอาไว้กับตัวได้นะเขาอาจจะได้กลับไปยืนหน้าเป้าจุดที่เขาต้องการเพราะว่าสโมสรนี่กดดันหนักเพราะว่าถูกจับไปยืนปีกแล้วก็ผลงานไม่ค่อยดีด้วยปีกไม่ใช่ทางถนัดแต่ทีมชาติไทยดีเดี๋ยวป้อนบอลให้ลูกครึ่งหากมาแล้วมีความเชื่อมั่นแล้วทำผลงานดีนะฮะคุณก็จะติดลมบนเหมือนมิเกลสันไปอยู่ตำบลหนแห่งใดก็โดดเด่นทั้งสิ้นบุนเดสลีกาก็พร้อมต้อนรับเหมือนกันเหมือนเป็นการ up profile ของตัวเองไปในตัวด้วยสำหรับ National Team อีกคนที่ฮัดสันคาดหวังก็คือเอริกคานนะฮะเราก็ไปจีบเข้ามาแล้วล่ะอีกรอบแต่รายนี้เขาก็ยืนยันชัดเจนนะฮะล่าสุดก็พูดอีกแล้วเขาก็บอกว่าเขายังคงหวังกับสวีเดนอยู่เขาเชื่อว่าเขายังมีโอกาสติดทีมชาติสวีเดนเขารู้ว่าการแข่งขันนั้นสูงมากแต่เชื่อมั่นในตัวเองว่ามีโอกาสขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้ปิดโอกาสใดๆไทยคือบ้านของเขามีครอบครัวและเพื่อนอยู่ที่นี่ถ้าเป็นตัวแทนของพวกเขาเนี่ยก็จะทำให้หลายคนภูมิใจได้เขาไม่ได้ปฏิเสธทีมชาติไทยนะแต่ตอนนี้เขามุ่งเน้นไปที่สวีเดนเป็นหลักใจน้องไปสวีเดนเต็มๆนะไม่รู้ว่าตอนไหนนะถ้านานวันไปก็คงจะบรรจบกันยากสำหรับเอริกคานนะถ้าเขาพูดแบบนี้แล้วอย่างมิเกลสันนี่ก็ไม่ยากนะช่วง 20 ต้นๆนี่มาเลยตัดสินใจไม่ยากเลยคือใจแบบมาร้อยอะทางนี้อ่ะก็ต้องดู way ของฮัดสันต่อไปแต่แกบอกว่าอย่าไปเรียกว่า way ฮัดสันให้เรียกว่าไทย way นี่แหละเดี๋ยวแกจะสร้างเองว่าอย่างนั้นคอยดูผลงานแล้วกันนะครับสำหรับแอนโทนีฮัดสันกับทีมชาติไทยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนอัปเดตกันแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า